สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้นะผมอยู่ในแปลงเพาะหมากนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้คือหมากพันปีนี้นะครับ ของปีนี้สายพันธุ์ปีเอ่อเพาะเมื่อปลายปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็นะพร้อมที่จะ เอาไปปลูกลงแปลงได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผู้ชมครับ ก็เป็นแค่ หนึ่งใน ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งในสิบนะฮะที่ผู้ชมเห็นเนี่ยมีอีกแปลงใหญ่อยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ช้างนะครับสวัสดีครับพี่ช้างครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่นะครับ หลายๆคนนะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยตอนนี้ บอกว่าเอ้ยตัวนี้ย้อนแสงเดี๋ยวต้องมาทางนี้ เดี๋ยวรูปไม่หล่อ
เอามาทำมาทำล้อ
<laughs> ตอนนี้เจ้าของกิจการนั่งนะฮะดูพนักงานคัด
อ่าก็มี
หมาก
คัดหมากวันนี้ขยับต้น ต้นที่ไม่สมบูรณ์ออกอ่าเอาต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์เอามาออกมาเรียงให้เป็นจัดเป็นส่วนให้มันอยู่ระดับเดียวกัน
อืม ครับ
เวลาลูกค้ามาจะได้ หยิบง่ายๆครับอ่าตอนนี้ฝนฝนเริ่มลงแล้วลูกค้าเริ่มมาซื้อกันเยอะแล้วเพราะว่าพอฝนเริ่มลงฝนมาเร็วนะครับก็จะต้องปลูกนะครับก็เริ่มเริ่มปลูกได้แล้วตอนนี้
อืม ครับ
นะครับ เมษาปีนี้ฝนมาเร็วนะครับอย่างวันนี้ก็ตกมาสัก ยี่สิบสามสิบนาทีได้นะ
เห็นแปลงทางนี้เห็นที่ว่างเยอะเลยไหมความว่าหายไปเยอะเลยนะ
อ่าครับมีมีลูกค้ามาเอาเรื่อยๆครับ
อืม
อ่าก็มี
อันนี้แปลงข้างนอกเนาะที่โชว์ข้างนอก
ในแปลงนอกครับแปลงในวันนี้ลูกค้าเข้ามาจะเอาข้างนอกแต่เออไปเจอแปลงในก็เลยเอาแปลงในอีกนะครับ
อ๋อ
<laughs> แปลงในแล้วอากาศไม่ร้อนข้างในลมมันเยอะแต่ที่ดีแปลงนอกนี่ตอนนี้มันรับแสงแดดเยอะมันก็จะแข็งแรงดีกว่านะครับการการไปลงปลูกนะครับ
อืม ครับ
การลงปลูกก็ถ้าเป็น ตอนนี้เราก็ปลูกแค่เสมอดินนะครับต้นมัน ถ้าถ้ามีตัวเจาะ
ต้องขุดขุดขุดหลุมลึกไหมพี่
หน้าจอบเดียวครับ
อ๋อจอบเดียว
ถ้าเป็นถ้ามีตัวเจาะสว่านนะครับก็ดอกดอกสี่นิ้ว
อืม
เจาะจะพอดีก็ถุงเลยครับ
ครับ
อ่าใช้สว่านสี่นิ้วเจาะแล้วก็หย่อนลงไปเลยนะครับ
ต้องต้องรองพื้นอะไรไหมปูด้วยปุ๋ยอะไรไหม
ก็แล้วแต่แล้วก็จะบางคนก็ใส่ปุ๋ยเล็กรากนะครับอ่าใส่ปุ๋ยเล็กรากเข้าไปให้มันเร็วหน่อยนะครับแต่ที่ผมปลูกผมก็ไม่เคยใส่ปุ๋ยเล็กรากครับ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวอย่างอันนี้ให้พี่ช้างดูนะครับ
เนี่ย แข็งแรงครับตอนนี้แข็งแรงครับตอนนี้
อืม
เห็นนะแข็งแรง นะครับ อ่า
นี่ก็คือหมายความว่าหยิบยกเนี่ย ยก
ยกไม่มีหลุดครับ
หิ้วได้เลย
ไม่มีหลุดครับนี่ลากออกมานะครับเนี่ยลากลากออกมานะครับ
อื ม อืม
ลากออกมานี่ครับ
ครับ
บางต้นก็ลากเยอะบางต้นก็ลากน้อยแล้วดินต้องเป็นลูกรังลูกรังขี้หนูแบบนี้ครับจะดีครับมันไม่แน่นครับ
อ๋อ อืม
อ่าแล้วผสมกับ อ่าแกบ แกบเผาก็ได้ หรือว่าจะเป็นขี้ไก่แกบก็ได้ครับ ไก่เนื้อนะครับ ไก่เนื้อสี่ห้าวันก็มีขี้ไก่ด้วย จะเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ไม่เคยใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ
อืม
ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ฉีดยาเร่งใบ
เห็นเขียวใบเขียวใบงามอย่างนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรครับ ก็มีปุ๋ยปุ๋ยที่ตอนตอนใส่ไปผสมกับดินส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ
อ๋อนึกว่าพี่ฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ถ้าเราไปปลูกแล้ว มันโดนแดดเยอะๆมันใบใบไหม้ครึ่งใบเราก็กรรไกรคีบเลย
อ๋อ
กรรไกรตัดกระดาษนะคีบคีบใบอ่อนคีบใบที่ไหม้ออกไปเลยนะให้เหลือแต่ใบเขียวๆมันก็จะรัดเร็วนะครับ
ใบตรง อืม อ๋อ คือเราไม่ไม่ตัด
ไม่ตัดไม่ตัดโคนนะครับ
ไม่ตัดโคนใบ
ตัดเฉพาะที่ใบแห้ง
อ๋อตรงปลายใบที่มันแห้งๆอืม
ครับที่ไม่แห้งครับ อ่า อ่าแล้วก็เวลาปลูกปลูกเราก็ไม่ต้องไป ไปตัดใบแบบนี้ทิ้งนะครับ ถ้าตัดใบแบบนี้ทิ้งแล้วต้นมันจะเล็กนะครับ
เออ อ๋อ
เพราะว่าการปลูกหมากหมากเนี่ยมันจะหาเลี้ยงด้วยทางใบนะครับ หมากมะพร้าวจะเหมือนกันนะครับมะพร้าวลองตัดทาง ตัดทางหมดก็ไม่ออกลูกนะครับ
อืม
อ่าฮะหมากก็เหมือนกันครับ ถ้าเรามันเกะกะมากๆเราก็ตัดแต่ครึ่งใบนะครับ
อ๋อก็คือก้านอย่างนี้ห้ามตัดทิ้งเด็ดขาด
อืม ครับครับ
อืมตัด
อืมนี่ก็สูง สูงสามสิบ สามสิบเซนแล้วครับตัวนี้ อืม
ระหว่างหมากอ่าสูงขนาดสามสิบเซนกับหมากสูงมากเลยเนี่ยปลูกแบบไหนดีดีกว่ากัน
ถ้าถ้าแบบแบบเนี้ยสามสิบเซนถึงห้าสิบเซนเนี่ยเราไม่ต้องใช้ไม้ เราไม่ต้องปักไม้
อืม
ไม่ต้องปักไม้มัด แต่ถ้าหมากค้างปีปุ๊บสูงสูงสูงเป็นเมตรต้องปักไม้เสียเวลาครับ
อ๋อเสียเวลาอีก
อ่าเสียเวลาตอนการปักไม้ครับ
แล้วมันมีผลต่อการเติบโตไหมครับหมาก
แต่ถ้าเท่าหมากหมากเนี่ยมันจะโตเร็ว ถ้าเราหมากค้างปีไปถ้าโตมันก็โตเลยรัดเลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่รัดมันก็
เสียเลย
สู้อย่างนี้ไม่ได้
สู้อย่างนี้ไม่ได้
<laughs> อย่างนี้พุ่งกว่าครับสูงพุ่งกว่าครับ
อ๋ออันนี้คือมันมันมันธรรมชาติเลยมันโตเริ่มต้นก็โตไปเลย
ครับผม ครับผม ถ้าเลือกถ้าถ้าเรามีเวลาเลือกเราก็เลือกโคนอ้วนๆเนี่ยจะโตเร็วครับ การปลูกครับโคนอ้วนๆนะครับ
อืม
อ่า
แล้วก็มีการส่งไปหลายที่ไปต่างจังหวัดไปไกลๆอะไรต่างๆนะฮะการขนส่งก็น่าจะสะดวกกว่ามั้งหมากหมากไม่ค่อยสูง
หลายหลายที่ครับ ครับ หมากไม่สูงอะเราสามารถวางทับกันได้นะครับ
ครับ
วันนี้พิษณุโลกนะครับ มารับไป
อืม
หนึ่งพัน
โอ้โห
หนึ่งพันต้นไปปลูกที่พิษณุโลก
ขนจากนี่ไปพิษณุโลกเลย
ครับผมหนจากนี้มัด้ไว้ให้อย่างดี
โอ เออ
<laughs> ไปไปไม่เช้าเขาบอกเดี๋ยวไปนอนกรุงเทพสองคืนแล้วถึงจะเอาไปพิษณุโลก
เอาไปถึงยังไม่ลงได้
ยังไม่ลงนะครับ <laughs> ไม่ช้ำครับมาเพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วย
ไม่ช้ำไม่เสีย อื
เรารดน้ำไปแล้ว
ม โอ
นะครับ อืมแต่ถ้าเขามาเอาไปเลยเนี่ย
้
เราจะไม่รดน้ำมันจะได้แข็งแรงเวลาหยิบไปมันจะไม่ไม่แตกดินไม่แตก
ทีนี้พี่หน้านี้ปลูกได้ไหมตอนนี้
ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มเริ่มปลูกได้ ถ้าถ้าเรามีเป็นสวนผสมไรนาสวนผสมเนี่ยปลูกได้เพราะฝนปีนี้ไม่ทิ้งช่วงนะครับ
นะ อ๋อมีน้ำลด
มีน้ำลดนะครับอืม
เออก็ก็ก็ปลูกได้เลย
ครับ อืม
แล้วหลังจากปลูกกี่วันอะไรยังไงต้องทำอะไรบ้างครับพี่
ตอนตอนปลูกไม่ต้องทำอะไรครับ ถ้ามีปุ๋ยอ่าเรียกรากก็ใส่หน่อย ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับอ่าเราก็ปล่อยธรรมชาติของมันก็เพียงแต่ดูหญ้าดูอะไรที่โคนมันเท่านั้นนะครับ
อืม อืม
ตัดหญ้าก็ได้นะครับ ตัดหญ้าก็แนะนำต้องเป็นเอ็นนะครับขนาดเอ็นมันก็ยังจะขาดเนี่ยครับ
อืมทีนี้มีคนถามเยอะเลยพี่คือว่าการปลูกควรปลูกระยะห่างระยะถี่แค่ไหนอย่างไรอะไรเงี้ย
ฉีดยา ถ้าปลูกแถวเดียว ผมว่า เมตรห้าสิบกำลังดีครับ แถวเดียวยาวไปเลยนะครับ
ครับ
ริมแดนเนี่ยเมตรห้าสิบหรือว่า เราไม่ได้วัดก็คือจอบนะด้ามจอบเราก็ได้ครับ
อ๋อด้ามจอบวัดเป็นด้ามจอบด้ามจอบไปเลย
ประมาณนั้นวัดด้ามจอบครับแต่ถ้าปลูก
แต่ถ้า
ถ้าจะปลูกให้ดีก็น่าจะเป็นสาม สามคูณสองจะสวยครับ
เพราะอะไรครับพี่
มันมันจะได้ระยะห่างนิดนึงจะดีครับแต่ถี่มากนักมันก็จะต้นเรียว
แน่น
แน่นไปนะครับ สามคูณสอง ต้นไหนมันตายก็ตายไปนะครับหรือหรือไม่ก็เสริมได้แต่ถ้าปลูกสองคูณหนึ่งเนี่ย
อืม
ตายแล้วก็ทิ้งเลยไม่ต้องซ่อมครับ
อืม
นะครับเพราะมันถี่อยู่แล้ว
ครับ
ครับมันถี่อยู่แล้ว
ทีนี้เรื่องของการจัดการการตัดหญ้าอะไร
แต่แต่หญ้านี่ก็
การ
มันเป็นไม้ไม้ต้นเขียวนะครับมันฉีดยาแล้วมันส่วนมากมันจะ
ครับ
มันจะตาย
อืมก็เลยต้องตัดหญ้า
นะ <laughs> ต้องตัดหญ้าแต่ถ้าเป็นพวก พวกยาดูดซึมเนี่ยจะอยู่ได้ครับ
อืมบางทีบางคนเอายาฆ่าหญ้ามาพ่น
อืมแต่ ยาฆ่าหญ้าเขียวๆยาเรียกเรียกยาเขียวนะครับคาร์ม็อกโซนอะไรพวกนี้ไม่ไม่แนะนำครับต้นจะไหม้เลย
ยาเขียว
นะมันเป็นเป็นไม้เขียวนะครับยาคาร์ม็อกโซนเขาจะฉีดไม้เขียวหรือหญ้าเขียวๆนะครับอืมถ้าเป็นใบฟางใช้ได้ครับ
อ๋อ อืม ครับ
อืมนะฮะ
ทีนี้บางคนก็ดูเรื่องการปลูกเห็นบอกว่าเออ ใช้รถไถเข้าไปทำงานได้อะไรได้ก็ต้องปลูกห่างหน่อย
ต้องต้องปลูกห่างหน่อยสามเมตรกำลังดีครับรถไถเข้าไปตัดหญ้าได้
อืม
นะครับถ้าแต่ถ้าเรามีแรงงานพอเราก็ใช้เครื่องเหวี่ยงได้นะครับ
ครับ
อืมแต่ถ้า ที่เยอะๆเราก็ทำให้รถไถเข้าได้มันจะดีครับรถตัดหญ้าก็ได้
พี่พี่ช้างครับเอ่อหมากกี่ปีครับเก็บผล
สี่ปี
ครับ
ถ้ามือบางคนมือเบาๆปลูกสามปีก็มีลูกแล้วครับ
อ๋อ
แค่เอื้อมถึง <laughs> ได้ดูแลดีๆนะมีน้ำ
ถ้าดูแลแบบมีน้ำมีอะไรรดดูแล
มีน้ำอะไรดีๆครับทำโคนให้มันโตๆครับถ้าหมากสมบูรณ์โคนจะโตรากจะแดงครับอ่า
อืม
ในสวนลองสังเกตดูได้ครับ อืมถ้าหมากกินสมบูรณ์
แล้วพี่ถามจริงฮะนาทีนี้อะหมากน่าปลูกไหม
ชั่วโมงนี้ปีที่แล้ว หมากขยับจะแพงแต่เกิดโควิด หมากอ่อนหมากคนกินนะหมากหมากคนแก่กินนะ
ครับ
เลยได้แค่หกสิบบาท ปีนี้ปีนี้ณวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ตัดในสวนแปดสิบบาทครับ
โอ้โห
โลละแปดสิบบาทนะครับ
หมากดิบหมากอ่อน
หมากดิบหมากอ่อนครับหมากคนกินอ่า
โอ้
ผมจะส่งอยู่ร้อยหนึ่ง นะครับแต่ว่าสวนหนึ่งเคยตัดตันเนี่ยมันจะได้ไม่เกินร้อยโลครับตอนหนึ่งสวนนะครับหลัวลึกลึกเข่งเนี่ยห้าสิบโลนี่ก็เงินตั้งสี่ห้าพันนะครับ <laughs>
อืม โอ้โห โอ้โหหมากเนี่ยแพงพอกับทุเรียนเหรอพี่
พอพอทุเรียนเลยครับปีนี้ครับ คนกินอย่างเก๊ๆก็ลูกละห้าบาทครับลูกติดเดียวนะครับห้าบาท
โอ้โห เขาเอาไปกินเหรอครับพี่
เอาไปกินครับคนกินคนกินตอนนี้ขายคนกินคนกินภาคอีสานครับของผมจะส่งศรีสะเกษนะครับ
อืม
อ่ามีลูกค้าศรีสะเกษมาทุกปีนะครับ อ่า แต่เมื่อวานก็มีอยู่สวนที่
อืม
สวนนี้หมากเตี้ยหมากคือเอาหมากของผมไปเนี่ยแล้วก็ตอนนี้มันยังไม่ยังไม่สูงมากนะครับก็ขึ้นก็เว้นเว้นไว้อ่าอาทิตย์ละครั้ง
อืม
เมื่อวานนี้ขึ้นได้ สามร้อยโล อ่าก็ให้เขาเก้าสิบบาทผมก็เอาสิบบาทเขาก็ได้เก้าสิบ
โอ้ อืม
สามร้อยโลก็เงินเกือบสามหมื่นแล้วครับ <laughs> นะครับ
โอ้โห หมากอ่อนนะหมาก
หมากอ่อนนะครับหมากอ่อนอ่า
อืม
อืม
แล้วแล้วหมากหมากแห้งอ่ะพี่หมากแกะแล้ว
หมากแห้งหมากแกะแล้วปีนี้ได้สูงสุดเจ็ดสิบสามบาท ที่ผมส่งนะครับเจ็ดสิบสามผมตั้งแต่ทำมาผมก็ไม่เคยได้ราคานี้ครับ
โอ้ อืม
อืมเจ็ดสิบสามบาทนะครับหมากแห้งล่าสุดนะครับที่ส่งไปสองตันเศษๆนะครับอืม
โอ้เจ็ดสิบสามบาท
แล้วก็มีบริษัทในกรุงเทพอ่ะของ ของแขกนะครับก็เข้ามา โทรขอซื้อผมเจ็ดสิบเก้าบาทแต่ผมไม่มีของ
โอ้โห ไม่มีของ
ไม่มีของ
โอ้โห
เขาบอกตันสองตันเขาก็เอาว่าตอนนี้ให้เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ
พี่หมากเนี่ยถ้าปลูกแล้วปลูกกันเยอะๆแล้วมันจะราคาจะลงไหมพี่ว่าน่ากลัวไหมราคาจะตกไหม
มันไม่น่ากลัวครับหมากมันไม่น่ากลัวตอนนี้หมากมันไม่ค่อยมีใครปลูกไว้มันจะเหลือแต่หมากเก่า มีแต่หมากเก่าหมากที่สูงสูง
อืม
สามสิบกว่าปีทั้งนั้นเลยนะครับหมากใหม่ไม่ไม่ค่อยมีใครลงเพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย เขาจะมองไม่เห็นตรงนี้
อืม
เพราะว่าอยู่ในสวนทุเรียนเนี่ยหมากมันอยู่ในสวนทุเรียนเขาเนี่ยก็พ่อแม่ก็จะได้
อืม
หมากเนี่ยจะเป็นของพ่อของแม่ไอ้ลูกรุ่นหลังก็จะทำได้ทุเรียนจะเอาทุเรียนนี่ลูกก็ว่าเวลาไปฉีดยามันก็เกะกะลูกก็ควันทิ้งบ้างอะไรบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วมันมันได้ผลเกินคาดนะครับ
อืม มันมันได้เป็นผลพลอยได้
ผลพลอยได้นะครับ อ่าอย่างสวนที่เขาเขาทำเองโดยที่ไม่ไม่ลูกไม่ได้นั่นก็ทำเองเขาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าโอ้หมากมันได้ตังค์แต่ว่าบางสวนสวนคนเก่าหน่อยก็ที่เขาจะแบ่งให้ลูกไปแล้วแต่หมากพ่อแม่ยังเอาอยู่อ่าลูกก็ไม่รู้ว่าหมากมันขายได้เท่าไหร่
อืม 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 แล้วพี่อย่างบางคนจะปลูกหมากทั้งหมดเลยอ่ะแนะนำว่าควรปลูกไหมแบบนั้น
นะครับ ต้อง
ควรจะปลูกจำนวนเยอะเยอะๆเลยไหมอะไรเงี้ยหรือต้องปลูกแค่ไหนอย่างไรถ้าเกิดเขาจะปลูกหมากอย่างเดียว
ถ้าถ้าเรามีเรามีที่ ถ้า เรามีที่ต่ำก็น่าจะปลูกหมากอย่างเดียวถ้าที่เราปลูกทุเรียนไม่ได้
อืม
นะครับก็ปลูกยกร่องปลูกไม่ให้น้ำขังอย่างเดียวครับไม่ให้น้ำขังชักร่องสักนิดนึงให้น้ำมันตกท้องร่องนะครับเป็นหลังนูนหลังต่ำอ่ายกร่องขึ้นนิดนึงครับให้น้ำมันตกนะครับแล้วลงหมากได้เลยครับ
คือที่ต่ำก็ปลูกได้แต่ต้องยกร่องขึ้น อ๋อ
อืมฮะ
อ๋อนี่ก็ถือว่าหัวไร่ปลายนาอะไรต่าง
นะ ดีครับผมมาไล่ไปนาแล้วหมากเนี่ยมัน ด้วงมันไม่ได้กินยอดนะครับ
ๆอ๋อ
ไม่เหมือนมะพร้าวถ้ามะพร้าวนี่เราปลูกไปด้วงกินยอดหมดครับ
คือมันไม่มีโรคว่างั้นเถอะมีไหมพี่
ไม่มีโรคครับ จะมีโรคที่หนอนหนอนม้วนใบก็ใส่พวกฟูลแคร์ฟูลดานนะครับมันก็จะหายครับ
อือหือ อ๋อ
นะฮะอืมอืม อืมก็น่ายังน่าสนใจอยู่นะครับผมก็
อืมทางนั้น
ผมเริ่มทำตั้งแต่ปีสี่เจ็ดสี่แปดนะครับ
ครับ
เริ่มทำตั้งแต่นั่นมาเรื่อยมาหมากอ่อนเนี่ยผมทำมานานแล้วแต่ว่าหมากแห้งอ่ะเริ่มทำตั้งปีสี่เจ็ดสี่แปด
อืม
ได้เครื่องกระเทาะเปลือกหมากมาเมื่อปีสี่เก้า
ครับ
อ่าก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่ยังไม่มีตัวใหม่มา
อืม
นะครับอืม
แล้วก็ เห็นคือพี่ก็ตอนหลังก็เพาะพันธุ์ด้วยปีหนึ่งก็เพาะเยอะ
ก็ทำเพาะพันธุ์ตั้งแต่ต้นมาเลยครับตั้งแต่เริ่มมาเลยแต่ว่าเพาะทีละสองพันสามพัน
อืม
อ่าอย่างหมากโลละร้อยเนี่ยหมากอ่อนโลละร้อยเนี่ยผมก็ไม่ได้ขายแพงนะครับ
อืมอืม
คืออยากให้ชาวบ้านปลูก
อืม อืม
บุรีรัมย์ก็ซื้อไปเยอะครับปีที่แล้วนะครับ
อืม ครับอืม
อืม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 
โอ้โฮอันนี้ก็
ก็ถ้าสนใจก็เข้ามาได้เลยครับอยู่ไม่ได้ไกลนะครับ
ครับ
อยู่
ครับ
น้ำตกเขาชะเมาครับ
ครับ
อ่าน้ำตกเขาชะเมา
โอ้ขอบคุณ
อ่า
เนี่ยก็มีช่วงท้ายนี้นะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจจะปลูกหมากนะครับ มีอะไรอยากจะฝากเป็นข้อแนะนำหรือในฐานะมุมมองของพี่มีประสบการณ์ฝากผู้ชมหน่อย
ก็ ก็ผมว่าถ้าถ้าจะปลูกทุเรียนปลูกทุเรียนในในพื้นที่จังหวัดระยองจันทร์ตราดนะครับปลูกทุเรียนเราก็ปลูกแต่หมากเราเอาไปใส่หัวไร่ไปนานะครับใส่ริมแดน
อืม
นะครับ ถือเป็นรั้วมันก็ได้เป็นผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ
อื
อ่าอ่า
ม
เราปลูกได้กับทุเรียนแต่แต่อย่าปลูกมากนั่นเองครับถ้าปลูกมากมันเป็นร่มทุเรียนนะครับทุ
ครับ
ทุเรียนก็จะไม่ค่อยมีกิ่ง แต่เราปลูกหัวไร่ไปนามันก็ถือว่าเป็นรั้วเป็นแดนในตัวครับ
ครับ
อ่า
โอเค ขอบคุณพี่พี่ช้างมากๆวันนี้นะครับ
ครับ
ถือโอกาสได้มาสอบถามมาพูดคุยกับพี่ช้าง ถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการวงการหมากนะฮะมานานมากนะครับ ก็ขอบคุณมากครับพี่ช้างครับสวัสดีคร
ครับสัวัสดีครับ
บ